คืออ่อนแลบ
เอาละบ่
เอาเลยเอาเลย
สาธุสาธุสาธุเด้ออีปู่อีตามื้อนี้ลูกหลานได้ มา ไหว้ไม้สามคำได้มื้อนี้นะให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานได้เบิ่งแย่ง ลูกหลานได้บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้ล่ะไปทำการทำงานก็ให้ไม่ได้มีแต่โชคมีแต่ลาภมีแต่วาสนามื้อนี้มีทั้งไก่ตัวบักใหญ่และมีทั้งอาหารทั้งสมปีฮุกคึก มาเลี้ยงอีปู่อีตานี่ล่ะให้อยู่ดีมีแห้งเด้อปกปักรักษาเด้อนะครับ เอาแล้ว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 ละ เอา เข้าเด้อ มีทั้ง ไก่ตัวบักใหญ่ล่ะ ทั้งบัก เอา
เราได้ของใจ เราลด มาบ่ามาบุญมาเอ็ดเพิ่น
เอาบ่เบิ่งลูก เบิ่งข้างมันลูก เบิ่งข้างเบิ่งข้าง
เอามานะแม่ลูกแดงกะละมัง ไม่ใช่มาตักแล้ววะผู้ ตักไก่แล้ว
เอาไป มีเส้นนี้นะเอาไปลูก เอากินให้ได้ปู่ตาเว้ย
ยังมัน เป็นไปคนเก่งนะมา กูไปกินได้
นี่น้ำ
ให้ผลดีได้ปีนี้นะ ได้ ไก่ตัวบักใหญ่นี่
อ๋อตัว การเล่น
เฮ้ยนี่ อันนี้นี่
โอ้อันนี้มันเปื่อยพวกน่ะไฟบ่มันเปื่อย
คุณนะเป็นนี้ซะก่อนเนาะ
คือกันเลย
ได้
คือกันเลย จบดีแล้วล่ะพี่น้องจบดีแล้วจบดี